กาเลนะ ธัมมังปูเทมานะ สังฆังปูเทมา อรหังสัมมาสัมพุทเตวิสุงวิสุงลักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต
สรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิติพุทธังสรณังยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มังสรณังคัจฉามิ
ตาดิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ตา
สมาธิยามิ
ปานา
เม หิยามัชฌะ
เนี่ยเรามีหลายกิจกรรม เมื่อวานนี้ก็มีเรื่องรวมพลังทำความดีของชาวชุมชนทำเรื่องสิ่งแวดล้อมพัฒนาบ้านเมือง วันนี้เป็นวันที่สองเป็นการ ถวายพระราชกุศล เพราะนั้นบุญกุศลที่เราทำในวันนี้อุทิศถวายเป็นกุศลกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภัยหนาวด้วยทำความดีเพื่อในหลวงอะไรก็ได้หนึ่งอย่างนะคะ กลับไปแล้วทำอะไรก็ได้ เมื่อวานนายกแจกต้นไม้ไปคนละหนึ่งต้น ทำความดีกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เราก็พอทำพิธีเสร็จ
ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายยงยศเนตรอรุณ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมด้วยบรรดาพสกนิกร อันประกอบด้วยคณะท่านผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาลนครพิษณุโลก ตลอดจนพ่อค้าและประชาชนทุกหมู่เหล่า ได้ชุมนุมพร้อมกันณมณฑลพิธีแห่งนี้ ด้วยความสมัครสมานสามัคคี และมีจิตปลื้มปิติยินดี เป็นล้นพ้น ของพระสงฆ์นิกร ที่จะได้มีโอกาสถวายความจงรักภักดี ต่อองค์พระมหากษัตริย์ อันเป็นที่รักยิ่งโดยพร้อมเพรียงกัน 189 ตราบจนถึงปัจจุบัน กาลเวลาได้พิสูจน์ให้มหาสุขส่วนพระองค์ ตากตำพระวรกาย บำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ทรงสร้างโอกาสทางวิชาการได้ พระมหากรุณาธิคุณ และพระราช 5 ธันวาคม 2552 พิษณุโลก และพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่า
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ท่านยงยศเมฆอรุณ ดิฉันนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก ขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานการกิจกรรมในวันนี้ เจริญพระชนมายุครบ 82 พรรษา ในวันที่ 5 ธันวาคม 2552 ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา พระองค์ทรงนำการพัฒนาในด้านต่างๆ มาสู่ประชาชนและประเทศชาติ ให้มีความเป็นอยู่อย่างมีความสุข ทรงแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกด้าน ในอันที่จะทำให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในโอกาสนี้เป็นการสมควรที่เทศบาลนครพิษณุโลกจะได้ร่วมกับประชาชนในเขตเทศบาล
จะได้ร่วมกันเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยได้กำหนดการจัดกิจกรรม รวมพลังทำความดีร่วมใจต้านภัยหนาวถวายในหลวงขึ้น
กราบนมัสการ พระเดชพระคุณท่าน พระวรญาณมุนี ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ และผู้รักษาการเจ้าอาวาสวัดอรัญญิกซึ่งเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ของความเป็นพระมหากษัตริย์ การให้คำมั่นสัญญาหรือการออกไปปฏิบัติงานในการที่จะบำบัดทุกข์ ในการที่จะบำรุงสุข ให้กับพี่น้องพระสงฆ์นิกรของท่าน ท่านจะเห็นว่า 60 ปีเศษแล้ว ถึงแม้ว่าจะทรงเจริญพระชนม์สูง ซึ่งจะครบ 82 ปีในอีก 3 วันข้างหน้า พระองค์ท่านก็มีความเป็นห่วงเป็นใย พี่น้องพระสงฆ์นิกรของพวกเราทุกคน พระราชปณิธานที่พระมหากษัตริย์พระองค์นี้เนี่ย ได้ให้คำมั่นสัญญากับประชาชนของพระองค์ท่าน ในวันที่ 5 พฤษภาคม 2493 ที่พวกเรายังจำได้ ว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุข แห่งมหาชนชาวสยามในเรื่องของการที่จะถวายเฉลิมพระเกียรติพระองค์ท่าน
สำหรับ พี่น้องที่ได้รับผ้าห่มไปแล้วนะครับ หรือผ้ากันหนาวเนี่ยนะครับ ขอเชิญรับประทานอาหาร เดี๋ยวพอได้แถวเพื่อจะ มอบนะครับผม ไปทานอาหารนะครับกลางเต็นท์นะครับนั่งในเต็นท์เลยครับผม
อัศนีสุภโรจน์นายกสภาเทศบาล
เอาไม้สามท่านครับมาเลยครับ
ท่านรองสมจิต ท่านรองนันทวันคงแตงท่านรองปลัดเทศบาลนะครับ
ตรงนะครับให้ตรง
เพิ่มอีกเพิ่มอีกข้างหลังนี่
ลุกเลยนะ
ให้โต๊ะ กับเราด้วย
เอารับลูกรับนะครับรับไปใช้รถก่อน
เมื่อสักครู่นี้ก็มามอบเงินนะครับร่วม
เดินไปเลยลูกเดินไปเดินไปตามไปตามไป